สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปหาเลาะครับผม มาอีกครั้งแล้วครับช่องไปหาเลาะกับผมครับป๋องสัญจร คลิปนี้นะครับยังเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วอยู่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของทริปเดินทาง ไปช่องเย็นนะครับวันที่ผมลงมาจากช่องเย็นนะครับก็ลงมาถึง กำแพงเพชรสักประมาณห้าโมงกับหกโมงเย็น อันแรกก็ลังเลใจว่าจะนอนยังไงดีจะหาที่นอนที่ไหนดีมาคิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะขับรถกลับมาเรื่อยๆขับเล่นมาเพลินๆขับมาเรื่อยๆยิ่งนอนใกล้เท่าไหร่ก็พรุ่งนี้เช้าก็จะได้ขับรถได้ใกล้ขึ้นเท่านั้นก็เลย ตัดสินใจนะครับขับรถออกจากกำแพงเพชรนะครับประมาณห้าหกโมงเย็นก็ขับชิวมาเรื่อยเลยครับผมคงไม่ได้เก็บภาพอะไรมากมายผมก็เลยออกจาก กำแพงเพชรตั้งใจว่าจะไปนอนภูหินร่องกล้าพอดี ก็พอขับมามันก็เริ่มเย็นก็จอดทานข้าวด้วยอะไรด้วยไม่ไหวฮะหมดแรงก่อนจะถึงภูภูหินฮะ ก็มาจอดนอนที่อำเภอวังทองก็เห็นรีสอร์ทริมข้างทางก็ก็โอเคราคารีสอร์ทก็ถูกก็อะไรก็ห้องก็ใช้ได้อะไรเงี้ยก็จอดนอนเลยจอดพักผ่อนผมก็นอนแล้วตอนเช้าเนี่ยผมก็เดินทางแล้วครับ ขับรถออกมา มุ่งหน้าจะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดแล้วครับแต่ว่าวันนี้คิดว่ายังไงก็คงถึงบ้านอยู่แล้วเลยคิดว่าระหว่างทางเนี่ยอยากเที่ยวเล่นสักที่สองที่ครับเหมือนขับรถตามเส้นทางกลับแบบชิวๆก็เลยมาถึงแยกบ้านแยงนะก็เลยเปลี่ยนใจเข้าแยกบ้านแยงนี่ก็ มุ่งหน้าขึ้นไปจริงๆตรงนี้ไปถึงอำเภอนครไทยแล้วก็แยกขึ้นภูหินร่องกล้าละ แต่ว่าผมมาถึงตรงนี้ก็ ไหนๆก็มาละ จากนครไทยไปที่ ชาติการก็ไม่ไกลมาก ก็เลยว่าเอองั้นเราขับรถไปเล่นที่ชาติการหน่อยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้มาเที่ยวน้ำตกชาติการนานมากแล้วนะครับมาหน้านี้ผมรู้แหละครับว่ามันไม่มีน้ำแต่ก็อยากจะขับไปดูบรรยากาศเฉยๆไปครับเดี๋ยวเราไปชม อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการด้วยกัน ในฤดูหน้าแล้งที่ไม่มีน้ำบรรยากาศจะเป็นอย่างไรแล้วขากลับนั้นผมก็จะย้อนกลับมาจากอำเภอชาติการนะครับเข้าอำเภอนครไทยแล้วก็จะมุ่งหน้าขึ้นไปดู บรรยากาศข้างบนของภูหินร่องกล้าแล้วตอนขาลงไปนั้น จากภูหินร่องกล้านั้นผมก็จะ ขับข้ามเขานะครับทะลุไปลงทางภูทับเบิกแล้วก็เข้าสู่อำเภอ หล่มเก่าหล่มสักแล้วก็เดินทางกลับที่ร้อยเอ็ดครับผมไปด้วยกันครับกลับไปหาเลาะครับผม ก่อนจะเข้าถึงตัวอำเภอนครไทยนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะมีอนุสาวรีย์ของพ่อขุนบางกลางหาวนะครับ หรือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับซึ่งเป็นบิดาของพ่อขุนรามคำแหงนะครับราชวงศ์ของสมัยสุโขทัยครับที่นี่เขาสร้างอนุสาวรีย์ไว้ ที่ เนินหนองปูนะครับอำเภอนครไทยก็ขับรถผ่านมาแล้วก็เลยแวะเข้าไปกราบไหว้สักการะนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆของอนุสาวรีย์พ่อขุนบางกลางหาวที่นี่ครับ หลังจากที่เราวิ่งเข้าตัวอำเภอนครไทยนะครับกลับมาประมาณตัวกลางกลางตัวอำเภอฮะก็จะมีทางแยกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ที่จะออกไปอำเภอชาติการ ซึ่งจากแยกนี้ออกไปอำเภอชาติการก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับระยะทางก็ประมาณห้าสิบสองกิโล จากที่นี่ไปถึงอุทยานน้ำตกชาติการนะครับ ก่อนจะเข้าอำเภอชาติการนะครับก็จะเจอสามแยก ให้เลี้ยวขวานะครับจะมีป้ายบอก สามแยกนี้เลี้ยวขวาไปออกจากสามแยกนี้ไปถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการไม่ไกลนะครับ ระยะประมาณสักสามกิโลได้ สามสี่ กิโลประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม เข้าไปดูน้ำตกพี่
ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ
ได้ครับ
หกสิบบาทครับผม
มีน้ำไหมพี่ช่วงนี้
มีอยู่ครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ครับผม
มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวครับ เข้ามาชมจริงๆจะไปภูหินแหละ แต่พอดีไปถึงบ้านแยงเลยเช็ค จี พี เอส บอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ไกลจากที่หุ่นมาตรงนี้ก็เลยขับมาเที่ยว แต่ขากลับก็จะขึ้นทางภูหิน ผมจะลงโน่นมาจากร้อยเอ็ดครับ
ผมระเบิดออกนู่นเลย
ใช่ ครับผมแล้วผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับ นี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการนะครับ น้ำตกชาติตระการเนี่ยเป็น ป่าต้นน้ำของแม่น้ำภาคนะครับ กับแม่น้ำแควน้อย แล้วก็ได้รับประกาศอุทยานแห่งชาติลำดับที่ห้าสิบห้าของประเทศนะครับ น้ำตกชาติตระการนี่จริงๆมีหลายชั้นนะครับ มีเจ็ดชั้นแปดชั้น แต่ว่าที่ ที่น่าสนใจก็คือเขาได้ตั้งชั้นต่างๆเนี่ย เหมือนตามชื่อของ เอ่อ วรรณคดีครับ นามธิดาของท้าวสามนในเรื่องของ พระสังทองฮะแต่ละชั้นแต่ละที่ก็คือ มาริวันกันนิกากาลเกตยี่สุนเทศ เกตเมืองเรืองยศและรจนานะครับ เป็นลำดับของชั้นแต่ละชั้นของน้ำตกที่เขาตั้งชื่อไว้นะครับ แต่ที่ผมมานี่ก็คือ เนี่ยตรงนี้ก็คือทางขึ้นขึ้นไปทั้งเจ็ดชั้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องขึ้นไปถามเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่าไม่มีน้ำหรอกครับ ตรงนี้ก็คือมีน้ำ ที่อยู่ในแอ่งตรงนี้ ปกติน้ำหน้าน้ำเนี่ยตรงนี้สวยงามมากนะครับ น้ำพุ่งลงมาเลยเป็นไอเป็นละอองเต็มไปหมดเลยแต่หน้านี้ก็คือเข้าใจครับเป็นหน้าแล้ง แต่ในขณะที่มีความเป็นหน้าแล้งก็มีคนเข้ามาเที่ยวนะฮะ อากาศ เย็นสบายเลยแหละผมก็เดินชมธรรมชาติเดิน ชมน้ำตกน้ำอะไรไป ถือว่าโอเคครับมาในลักษณะของการเรามาดูในวิวในช่วงจังหวะที่ หน้าแล้งอะเนาะก็ต้องทำใจว่าหน้านี่คือมันเป็นหน้าแล้งแล้วก็แต่ว่ามันยังมีน้ำนะเขาบอกว่ามีฝนมาบ้างเป็นบางช่วง แต่มันไม่มีน้ำกักเก็บอยู่ด้านบนไม่เป็นน้ำสายธารน้ำไหลเหมือนหน้าฝนนะฮะ นี่ก็มีปลาพันปลาที่ธรรมชาตินะครับที่อยู่ตรงเนี้ยผมก็เดินชมไป ปลาปลาอะไรนี่พี่ ปลาตะเพียน อืม ลม โอ้ ไหวครับ ขออนุญาตนะนอนตรงนี้ ลมพัดเย็นดีมากเลย ฮะ ตรงซุ้มเนี่ย ลมพัด ไม่ต้องมีพัดลมเลยนะลมพัด จากลานจอดรถเข้ามาพัดผ่านตัวผมไปทางทิวเขาทางนี้โอ้โห เย็นสบายเลยนอนแบบเย็นๆเลยไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แบบพัดลมอะไรเลย โอ้โหยังไงก็ขอพักตรงนี้ครับ ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมง สิบโมงกว่าหนึ่งสิบเอ็ดโมง เก้ากี่โมง สิบโมงสามสิบสองขอพักตรงนี้สักครึ่งชั่วโมง นอนเล่นสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยไปต่อครับ ออกจากนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นภูหินร่องกล้า แล้วขาลงเราค่อยลงทางภูทับเบิกนะครับ เอ่อแล้วผมก็เดินเข้าไป ดูห้องน้ำแล้วไปเข้าห้องน้ำ ก็เลยเก็บภาพด้วย แต่ผมแบบประหลาดใจมากครับห้องน้ำที่นี่สะอาดมากครับ งงเลยฮะ เห็นอุทยานมาหลายที่นะครับแต่ที่นี่บอกได้เลยว่าผมยกนิ้วให้เลยฮะเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างที่จะสะอาดมากจริงๆ แล้วผมก็ได้เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการนะครับ อันนี้ก็คือย้อนทางเดิมเลยก็คือไม่ได้เข้าตัวอำเภอนะครับก็ย้อนกลับไปแล้วก็ เข้าไปที่อำเภอนครไทยแล้วเดี๋ยวออกจากอำเภอนครไทยเนี่ยก็จะขึ้นไปที่ ภูหินร่องกล้านะครับก็คือจะข้ามเขาเจตนาคือจะขับรถข้ามเขาไปลงทางภูทับเบิกแล้วก็จะเข้าไปทางอำเภอหล่มสักนะครับ
ไปไหนครับ
จะขึ้นไปข้างบน
ท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ข้างบนเย็นไหม
เย็นครับ
กลางคืนนี่นอนได้สบายไหม
คืนประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ
โอ้ก็จะนอนได้อยู่เนาะ
ครับ
มันไม่ถึงกับร้อนแบบข้างล่าง
ข้างบนอันนี้จะเย็นครับผม อายิ่งไปทางเอาไปมันขาวไปทางทับเบิกจะยิ่งหนาวครับฝั่งนู้นจะหนาวเลย
จะสูงกว่าใช่ไหม
ครับ
อืม โอเคไปแล้วครับ แล้วผมก็เดินทางมาถึงทางขึ้นของภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ ภูหินร่องกล้านี่ทางขึ้นไม่ลาดชันเหมือนทางฝั่งทางด้านภูทับเบิกนะครับ คือภูหินร่องกล้ากับภูทับเบิกเนี่ยอยู่บนเทือกเขาอันเดียวกันนะครับ จะอยู่ห่างกันราวสักยี่สิบกว่ากิโล ภูหินร่องกล้า ทางขึ้นเนี่ยถ้าขึ้นทางบ้านแยงเนี่ยก็จะเป็นทางที่ขึ้นเขาหลายไต่ระดับไล่ขึ้นไป มีชันนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ลาดชันเหมือนทางขึ้นภูทับเบิกนะฮะทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยจะลาดชันกว่า สำหรับมือใหม่บางคนนะฮะที่เข้ามาเที่ยวภูทับเบิก เขาไม่กล้าขึ้นทางทางภูทับเบิกเขาก็จะอาศัยเนี่ยขับรถอ้อมมานิดนึงคือมาขึ้นทางบ้านแยงขึ้นทางนครไทยขึ้นภูหินเนี่ยขึ้นทางนี้ก็ขึ้นง่ายครับขับขึ้นง่ายนะฮะขับสบายๆเลย ก็มีตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสำนักงานอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ วันที่ผมขับรถขึ้นมาถึงตรงนี้ก็มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะครับ ขับเข้ามาว่าจะหาข้าวกินนะครับเพราะว่าจำได้ว่าที่ สำนักงานอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตรงเนี้ย เคยมีเป็นร้านสวัสดิการนะครับขายอาหารตามสั่งขายอะไรก็เลยแวะเข้ามาว่าเดี๋ยวมานั่งเล่นแล้วจะหาข้าวกิน ผมมานั่งเล่นตรงนี้อากาศเย็นมากครับ ถึงกับแบบนั่งเล่นตรงม้าหินอ่อนเนี่ยแบบเคลิ้มๆจะหลับเลยทีเดียว แล้วผมก็เดินลงจาก ด้านข้างนะลงไปเดินหาดูว่านี่แต่ก่อนผมเคยเห็นว่าตรงนี้เป็นร้านอาหารนะ แต่พอมาด้านล่างเนี่ยก็มาเจอเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ร้านอาหารอยู่ตรงโน้นนะเขาทำลงไปด้านล่างอยู่ตรงลาน ลานสนนะครับตรงสวนลานสนที่ว่าให้คนกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวเราต้องจะขับรถลงไปดูตรงลานสนนั้นอีกทีนึงนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับลานสนนะครับของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับบ้านพักที่ท่านสามารถจองห้องพักบ้านพักได้แล้วก็ส่วน คนที่จะชอบกางเต็นท์แคมปิ้งก็ฝั่งทางด้านขวาตรงนี้ครับที่เป็นต้นสนเยอะๆนี่ก็ กางเต็นท์ได้เลยนะครับแล้วก็มีพวกรถ motorhome campervan สองสามคันนะวันนี้ผมมามีคนมานอนนะครับ นอนกางเต็นท์อยู่หลายเต็นท์เลยแล้วก็เป็นรถ motorhome อยู่สองสามคันแล้วก็ เขาติดมอเตอร์ไซค์มาด้วยมอเตอร์ไซค์ enduro นะครับ ลานจอดรถด้านล่างค่อนข้างกว้างเลยนะครับเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณมาในหน้าหนาวหรือว่าช่วง high season เนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับมีที่จอดรถ จอดรถเยอะมากนะเป็นลานสองลานเนี่ยเป็นสองลานเลยนะครับขนาดใหญ่เลยและสามารถกางเต็นท์ได้ในทุกที่นะครับ แต่ภูหินร่องกล้าแหละตรงลานกางเต็นท์ของเขาอะครับจะไม่มีหน้าผาหรือจุดชมวิวชมหมอกนะฮะ ลานกางเต็นท์คือส่วนลานกางเต็นท์เลยแต่ว่าถ้าจะไปดูหมอกดูผาดูอะไรก็คือคุณจะต้องไปลานหินปุ่มมั่งลานหินแตกมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบริเวณรอบๆที่ผาชูธงที่อะไรอย่างเงี้ยคุณถึงจะเห็นนะครับ แล้วก็สมัยก่อนผมจำได้ว่าผมเคยมานอนที่นี่ผมเคยติดกีตาร์มานอนเล่นที่นี่ วันศุกร์เสาร์เนี่ยโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเล่นกีตาร์กันก้องแก้งก้องแก้งกันสนุกฮะ แต่ก่อนนี้ก็คือเขาก็ไม่อาจจะไม่อนุญาตนะฮะแต่ว่าเขาคงจะอนุโลมประมาณว่า คนพักไม่เยอะไม่ส่งเสียงเดือดร้อนใครควบคุมได้อะไรเงี้ยเขาคงปล่อยๆ แล้วผมก็ได้ขับรถนะครับเดินทางต่อแล้วครับมุ่งหน้า ออกจากสำนักงานอุทยานแห่งชาตินะครับก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับทางเนี้ยเป็นทางเส้นเดียวนะครับขี่ตรงไปแล้วก็ ผ่านแหล่งท่องเที่ยวนะครับด้านข้างด้านซ้ายขวาก็จะมีลาน หินปุ่มมั่งผาชูธงมั่งโรงเรียนการเมืองอะไรอย่างเงี้ย คือประวัติของภูหินร่องกล้าเนี่ยครับเล่ายาวครับเพราะว่าที่นี่เป็นฐานที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับในสมัยก่อนบ้านเมืองเรายังมีความไม่สงบอยู่นะฮะมีผาชูธงผาชูธงก็คือเวลาเขาไปรบมาแล้วก็เขาชนะในการรบแต่ละครั้งเขาก็จะไปชูชูธงนะครับ แสดงถึงความชัยชนะของเขาอะไรเงี้ย มีนักศึกษามาเข้าร่วมด้วยนักศึกษาที่ ที่หนีออกจากเมืองนะครับในยุคสิบสี่ตุลาอะไรประมาณนี้เขาเข้ามาอยู่ มีโรงเรียนการเมืองมีสำนักงานรัฐมีอะไรเนี่ย เนี่ยฮะคือตรงบริเวณนี้ก็เป็น โรงเรียนการเมืองนะครับด้านหน้าเป็นร้านขายของฝากนะครับของพวกชาวม้งเขาจะเอาของป่ามาขายกันตรงนี้เป็นโรงเรียนการเมือง แต่พอยุคหนึ่งนะฮะที่เราออกกฎหมาย หกสิบหกทับสองห้าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ตอนพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะครับเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับตอนนั้นก็คือให้พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเปลี่ยนใจกลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติ อันนี้ผมก็แยกตรงไปจะเป็นบ้านร่องกล้านะครับแต่ผมเลี้ยวขวาออกมาเนี่ยจะเป็น จะไปทางภูทับเบิกถ้าตรงเข้าไปก็คือเป็นหมู่บ้านชาวม้งเหมือนกันครับเขาเรียกหมู่บ้านบ้านร่องกล้านะครับแล้วก็จะมี ตรงนั้นไฮไลท์ของเขาก็คือหน้าหนาวจะมีช่วงหนึ่งก็คือดอก ดอกดอกต้นเสือโคร่งฮะซากุระเมืองไทยครับ มันจะออกเป็นทุ่งทางโน้นจะสวยงาม ตรงนี้ก็คือทางจะลัดออกไปหาภูทับเบิกทางเส้นนี้ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับเป็นทางสองเลนแต่ถนนดีครับไอ้วันที่ผมมาก็ดีด้วยฝนก็ตกตลอดทางก็เห็น คือเวลาแดดส่องมาข้างบนนะ ถนนนะฮะมันก็จะซับเอาความร้อนไว้ถนนยางมะตอยอ่ะมันจะรับซับความร้อนไว้แต่พอฝนตกลงมานะไอ้ฝนเนี่ยมาโดนความร้อนมันก็จะเกิดเป็นไอพอเราขับรถไปก็จะเห็นเป็นไอถนนขึ้น ไอสีขาวๆอะครับเป็นไอไอเหมือนไอน้ำพุ่งขึ้นไอน้ำลอยตัวขึ้นนำตามหน้าถนนแล้วขับไปก็ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับแต่อุณหภูมิที่ผมขับมาที่ผมหนาวเลยนะฮะเพราะอยู่ข้างบนเขาเนี่ยอากาศมันเย็นเย็นพออยู่แล้วมาโดนฝนตกลงไปอีกเนี่ยยิ่งทำให้ความเย็นมันเกิดขึ้นมากขึ้นขับรถตรงนี้ผมถึงกับตอนแรกผมถอดเสื้อกาดออกตรงนี้จอด ใส่เสื้อกาดกลับเข้ามาใหม่เพราะว่าถ้าใส่เสื้อยืดตัวเปล่านี่อากาศหนาวเลยรู้สึกได้เลยว่าหนาวครับ มาถึงสามแยกตรงนี้เลี้ยวขวานะครับพอถ้าตรงเข้าไปก็จะเป็นสถานีวัดอากาศของฐานอากาศนะครับถ้าจะไปทับเบิกก็ต้องเลี้ยวขวาแล้วก็ขับรถตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ฝนหายแล้วนะครับพอออกจากภูหินมา ถึงตรงเนี้ย มันใกล้จะเข้าถึงทับเบิกแล้วนะครับ ผ่านตรงนี้ไปก็จะเป็นด่าน นะครับถึงตรงนี้ก็จะเป็นด่านเก็บเงินด่านเก็บค่าผ่านเข้าอุทยานแห่งชาติของภูหินร่องกล้านะครับผ่านด่านตรงนี้ลงไปเนี่ยก็คือภูทับเบิกเลย แล้วก็ขับรถเนี่ยฮะผ่านตรงศาลาเห็นศาลาตรงนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ก็คือทางไปวัดป่าภูทับเบิกอะ ถ้าไปจุดสูงสุดของภูทับเบิกนะครับที่ที่คลิปแรกอะครับคลิปเดินทางคลิปแรกผมผมเข้ามาตรงนี้ฮะที่ขึ้นไปวัดป่าภูทับเบิกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่ผมจอด แล้วก็จากนี้ก็จะเป็นทางลงแล้วนะครับนี่ก็คือเส้นทางที่จะเดินทางลง ข้ามเขาอะครับจากภูหินร่องกล้ามาถึงภูทับเบิกจากตรงนี้ไปก็คือลงจากภูทับเบิกก็เข้าไปสู่อำเภอ หล่มเก่าครับทางแยกเข้าสู่อำเภอหล่มเก่าแล้ว ตอนนี้ผมเดินทางนะครับลงจากภูทับเบิกนะครับเพื่อมุ่งหน้า ไปที่หล่มสักนะครับเข้าหล่มสักเข้า น้ำหนาวเข้าชุมแพเข้าขอนแก่นเข้าสารคามแล้วก็จะเข้าถึงร้อยเอ็ดถึงบ้านตัวเองอาจจะถึงเย็นนะครับอาจจะถึงดึกสักหน่อยแต่ขับไปเรื่อยๆครับชิวๆลงมาด้านล่างเนี่ยเริ่มร้อนนะครับเข้าสู่บรรยากาศเคมูไกอีกแล้วเริ่มร้อนอีกแล้ว แล้วขับไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปเดินทาง จากร้อยเอ็ดไปช่องเย็นที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นคลิปสุดท้ายนะครับเป็นคลิปที่เดินทางกลับละคลิปนี้เป็นคลิปการปิดทริปละ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์รับชมนะครับช่องไปหาเลาะนะครับกับการเดินทางของผมครับป๋องสัญจรนะครับขอบพระคุณมากที่อุตส่าห์รับชมมาถึงตรงนี้ ฝากนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องไปหาเลาะด้วยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรผมจะพยายามรวบรวมนะครับเก็บบรรยากาศเก็บ เรื่องราวของการเดินทางในมุมมองของคนวัยห้าสิบนะครับมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้ง สำหรับวันนี้ผมขอบพระคุณมากครับขออนุญาตจบคลิปตรงนี้ไปพร้อมกับ จุดชมวิวสะพานห้วยตองนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะจอดดูบรรยากาศแล้วก็ขอจบคลิปไปพร้อมกับบรรยากาศตรงนี้เลยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ